ครบสูตรจริงๆ ทั้งสวยรวยและขยัน กระแตอาสยามจับมือโทชิจิรทิพย์เปิดโรงงานใหม่ เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนคลับได้อีกครั้งสำหรับกระแตอาสยามที่นอกจากจะโด่งดังในวงการบันเทิง ยังผันตัวมาเป็นนักธุรกิจสาวผู้ประสบความสำเร็จจนขึ้นแท่นเป็นมาดามพันล้าน ล่าสุดเจ้าตัวควงคู่มั่นหนุ่มโตชิจิรทิพย์ทำพิธีลงเสาเข็มโรงงานใหม่ บรรยากาศเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มของเพื่อนพ้อง และแฟนคลับที่มาร่วมยินดีกระแตยังโพสต์คลิปผ่านโซเชียลส่วนตัวพร้อมข้อความซึ้งๆถึงแฟนหนุ่มว่าฤกษ์งามยามดีกับพิธีลงเสาเอกเสาโทโรงงานใหม่อีกที่หนึ่งของพวกเรา ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน พร้อมแนวคิดแรงบันดาลใจให้แฟนๆใช้เป็นพลังใจในการทำงาน แฟนคลับก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีอาทิเช่นขอให้รุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเฮงๆปังๆพี่แต่พี่โตและเก่งมากๆเลย ติดตามข่าวดารานาทีเดียวรู้เรื่อง